สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผมพามพามพาม คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Mir4 นะครับหรือว่า Mir4 นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีหาเงินสำหรับตัวเกมนะครับ ก็ยังเป็นวิธีที่ยังพอจะทำได้อยู่นะครับ ก็จะได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะครับก็คือการฟาร์มหาของนั่นเองนะครับ หลายๆ คนอาจจะติดภาพจำจากเกม Mir4 นะครับก็คือการขุดแร่นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าการขุดแร่ Dark Steel ตอนนี้นะครับผมหรือว่าโลหะทมิฬนะครับ ตอนนี้นะครับขุดแย่งกับบอทเป็นอะไรที่ยากมากๆนะเพราะว่าตอนนี้บอทครองเซิร์ฟไปหมดแล้วนะครับผม แล้วก็เมื่อเราขุดมาแล้วเนี่ยอัตราการแลกนะครับ สำหรับการแลกเหรียญโดยตรงเนี่ยอัตราการแลกเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่น วันนี้อัตราการแลก1เหรียญนะครับจะอยู่ที่ 550,000 กันเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าถ้าแลกตรงเนี้ยจะไม่คุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำคลิป คำนวณไว้ให้แล้วนะผมว่า เราไม่ควรจะแลกเป็นเหรียญดาโก้โดยตรงนะผมก็เลยแนะนำให้เราเนี่ยเวลาขุดได้เนี่ยเอามาแพ็คขายเป็นทองนะครับผม ให้แพ็คเป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาขายเป็นทองนะครับผมเพราะว่าทองในเกมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่มีค่ามากๆนะเพราะว่าสามารถเอาไปขายให้กับผู้เล่น หรือว่าเอาไปซื้อน้ำอมฤตหรือว่ากล่องแป้งเนี่ยเอาไปทำของ EXD ขายนะครับ ซึ่งผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะว่าทำยังไงขายยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ละกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ส่วนไอเทมที่ผมจะพามาฟาร์มวันนี้นะครับผมก็คือ ไอเทมตรงนี้เลยนะผมดาบล้ำค่ากับหมวกแห่งผู้ท้าทายนะผม จะอยู่ใน ตรงนี้เลยนะวัตถุดิบ แล้วก็เกียร์คัมภีร์นะครับผมให้เลื่อนมาหาสีเขียวนะแต่ละเซิร์ฟนะครับราคาจะไม่เท่ากันนะแนะนำว่าถ้าเซิร์ฟไหนของเพื่อนๆเนี่ยราคาอะไรแพงสุดเนี่ยให้ไปฟาร์มหาอันนั้นนะครับผม อย่างเช่นเมื่อวันก่อนนะครับอย่างอันเนี้ยที่ผมหาอยู่วันก่อนมันขายอยู่ 30 ทองนะครับผมแล้วก็จุดที่ผมมาฟาร์มเนี่ยมัน drop ทั้ง 2 แบบนะครับ ก็คือดาบล้ำค่าด้วย แล้วก็ หมวกแห่งผู้ท้าทายด้วยนะครับ ก็คือตั้งใจมาฟาร์มดาบ แต่ว่าไอ้หมวกมันก็หล่นด้วย ก็ถือว่าเป็นข้อดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ก่อนจะมาฟาร์มนะ ผมจะคำนวณให้ดูนะครับ สมมุตินะ ว่าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยขุดได้วันละ 600,000นะครับผม สมมุตินะครับ ให้เราเอา 600,000เนี่ยคูณ 14 ทองนะครับ ก็จะได้มาอยู่ที่ประมาณ 84 ทองต่อวันใช่ไหมครับ ถ้าเราไปขุดแล้วเอามาขายนะครับผม เท่ากับว่า 1 วันเนี่ยเราควรจะหาทองให้ได้วันละ 100 ทองเป็นอย่างต่ำนะครับผม เพราะว่าเราขุดได้วันละ 600,000ใช่ไหมขายกล่องละ 14 ทองก็จะได้อยู่ที่ 84 ผมจะตีกลมๆว่าเราควรจะหาทองให้ได้วันละ 100 ทองนะครับผม ก็คือการฟาร์มไอเทมพวกนี้เลยนะครับ แนะนำว่าเซิร์ฟเพื่อนๆอะไรขายแพงไปฟาร์มอันนั้นนะครับผม ส่วนตัวละครนะครับจะต้องทำยังไงบ้างที่จะมาฟาร์มนะผมแนะนำว่าเพื่อนๆจะต้องมีเซต drop นะผมอย่าง ตัวละครของผมนะเพิ่มโอกาส drop อยู่ที่ 96% นะครับเพราะว่าผมมีเซต drop อยู่นะครับ ก็จะเอาใส่สัตว์ไว้นะครับผมอย่างอันนี้ใช่ไหมนี่นะครับผมเพิ่มโอกาส drop อะไรอย่างนี้นะครับทำเซตมาให้เรียบร้อยนะครับ อย่างอันนี้ตัวนี้ก็จะปล่อย โอกาส drop ไอเทมอีก 10%นะผมก็จะทำให้ตัวละครของผมเนี่ย drop ไอเทมได้เยอะมากขึ้นต่อวันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการหานะครับผมให้เพื่อนกดมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาที่ที่มานะผมจากนั้นเนี่ยให้หา จากนั้นเนี่ยให้กดมาที่ให้เลือกที่แบบเป็นเส้นทางลับนะครับผมอย่างอันนี้นะครับเส้นทางลับเขาวงกตบิชอน1/1นะครับผมแล้วก็ monster เนี่ยแค่เราเลเวล 22 ก็มาตีได้แล้วนะครับผมเพราะว่า monster มันเลเวลแค่ 22 เองนะครับผม ก็สามารถเข้ามาฟาร์มกันได้นะครับ แล้วก็ตัวละครของผมที่มีเซต drop อยู่ 96%เนี่ยไอเทมตรงนี้นะผมจะตกอยู่ประมาณ 60-80 ชิ้นต่อวันนะผมแล้วก็เวลา craft เนี่ยเราจะต้อง craft ให้ติดตาชั่งด้วยนะผมถึงจะเอาไปขายเป็นทองได้นะเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะ craft ติดตาชั่งแค่ 3-4 อันเท่านั้นนะเพราะว่าผม craft ได้วันละ 6-8 อันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอันเนี้ยจะ drop เยอะพอสมควรเลยนะต่อวันนะผม เพราะว่าไอเนี้ยจะ drop ง่ายกว่า ไอตัวนี้นะครับผมก็อย่างนี้ผมได้มาอยู่ 997 แล้วนะผมเกือบ1,000แล้วนะครับ ส่วนราคาเนี่ยอย่างอันเนี้ยถ้าเรา craft ติดตาชั่งเนี่ยไอดาบเนี่ย เราก็ขายเอาไปขายได้เลยนะ เพราะว่า 1 ชิ้นจะอยู่ที่ 23 ทองนะครับ สังเกตว่าจะแพงกว่าแพ็ค ไอ้นี่อีกนะ เพราะนี่ขายแค่ 14 ทองเองนะครับผม ส่วนอันนี้ไอหมวกเนี่ยถ้าขายเดิมๆ 10 ทองเนี่ยจะขายยากหน่อยนะ ผมแนะนำว่าให้ตีสักบวก 3 ขายนะผม บวก 3 จะอยู่ที่ 38 ทองนะครับ เพราะว่ามันได้เยอะนะครับผมก็ผมเวลา craft ติดตาชั่งเนี่ยผมก็จะเอามาตีบวกเล่นเลยนะแตกไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เดิมๆเนี่ยมันจะขายยากนะครับ10 ทองเนี่ยผมแนะนำว่าตีบวกไปเลยนะผมแตกจะติดช่างมันติดก็ถือว่าดีนะเพราะว่า ตามหลักแล้วเรามาฟาร์มแค่ดาบนะผมอันนี้คือเหมือนว่ามันได้เสริมเข้ามานะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นประวัติการขายเมื่อวันก่อนนะเมื่อวันก่อนเซิร์ฟของผมเนี่ยไอ้ดาบเนี่ย1ชิ้นจะอยู่ที่ประมาณ 30 ทองนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ราคาก็ตกลงมาแล้วอยู่ที่ 23 ทองนะครับก็เดี๋ยวก็อาจจะไปฟาร์มหาอย่างอื่นต่อนะครับเพราะว่าตัวผมมีเซต drop แล้วนะครับผมดูจากการคำนวณนะครับอย่างถ้าผมเนี่ยได้ติดตาชั่งไอ้ดาบเนี่ยแค่วันละ 3-4 อันใช่ไหมผมก็จะขายอยู่ 3-4 อันแค่อันเนี้ย3 อันผมก็ได้แล้วนะครับ90 ทองต่อวันนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ได้ขายง่ายเหมือนกับไอแร่ Dark Steel สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าถ้าคนมาฟาร์มเยอะนะผมราคามันก็จะตกลงแบบที่เห็นนะครับแล้วก็ ขายต่อวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ขายออกง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีคือเราไม่ต้องไปขุดแย่งกับบอทไม่ต้องไปปวดหัวนะครับผม ส่วน map ที่ผมมาฟาร์มเนี่ยข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็น PK นะผมก็คือถ้ามีคนอื่นผ่านเข้ามาตีเราเนี่ยเราอาจจะตายได้นะครับจุดที่ผมฟาร์มอยู่นะครับผมก็วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมเห็นเขาแชร์กันในกลุ่มนะครับแต่ว่าผมเห็นเขาแชร์ไว้นานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งจะมา test ฟาร์มให้ดูนะครับซึ่งผม test แล้วก็ค่อนข้าง work นะเพราะว่าผมจะหาได้ตกอยู่วันละ100ทองนะครับผมก็ถือว่าดีเลยทีเดียวเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาขุดแย่งกับบอทนะครับผมเมื่อเราขายเป็นทองเนี่ยเราจะเอาทองไปทำอะไรใช่ไหมครับทองเนี่ยสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นได้นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยให้เราเอาทองเนี่ยไปซื้อแพ็คทำของ EXD ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาของ EXD นะครับราคาของ EXD นะวันนี้ที่ผมทำคลิปนะครับกล่องแป้งจะอยู่ที่12ดอลนะครับผมแล้วก็กล่องน้ำจะอยู่ที่14ดอลนะครับผมถ้าเราเอา13ดอลไปขายเนี่ยเราก็จะได้เงินมาอยู่ที่ประมาณ450บาทนะครับผมก็ยังโอเคอยู่กับการหาเงินกับเกม Mir4 นะครับก็ถือว่าเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะวิธีหาเงินของผมนะครับก็คือการหาทองนั่นเองนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องขุดตลอดเวลาเสมอไปนะครับถ้าเราปั้นตัวละครของเรามาโหดๆเนี่ยเราสามารถมาฟาร์มของขายก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง ฟาร์ม2ชิ้นนี้ก็ได้นะผมเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างให้เราไปฟาร์มเลยนะครับผมแนะนำว่าให้เราดูว่าอันไหนที่พอมีราคาเนี่ยเราก็ไปฟาร์มมาขายได้นะผม แล้วก็นอกจากไอ้2ชิ้นนั้นจะตกแล้วใช่ไหมครับผมยังได้รับ ไอ้นี่มาด้วยนะผมไอ้พวกชุดประดับอะไรอย่างนี้นะผมเราสามารถเอามาตีบวกขายได้อีกนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาตีบวกขายให้ดูแล้วก็คำนวณต้นทุนคำนวณกำไรให้ดูนะว่าเวลาเราตีบวกแล้วเอามาขายเนี่ยเราจะกำไรไหมนะผมซึ่งผมลองทำแล้วนะครับผม ก็ถือว่ากำไรพอสมควรนะผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูประวัติการขายแล้วกันนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีละกันเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะผมเนี่ยผมก็เอาสร้อยอะไรพวกเนี้ยที่ drop เนี่ยมาตีบวก6แล้วก็ขาย22ทอง20เนี่ยมันก็จะเป็นรายได้เสริมไปอีกนะทำให้เราหาทองได้ต่อวันเนี่ยเยอะมากขึ้นนะผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน